สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเจมส์ก็เดินทางมาอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับตอนนี้อยู่ตรงไหนนะพี่แบงค์หนองปิงไหม
สถานีรถไฟ
เนี่ยครับสถานีรถไฟหนองปิงอะดู อยู่อยู่ใกล้กับสถานีรถไฟเลยเอาตรงร้านนี้คือเป็นร้านของพี่ที่รู้จักแต่ว่าวันนี้คืออยากจะบอกว่าการขายของเดี๋ยวนี้มันต้องพัฒนาแล้วเลเวลมันต้องขึ้นอ่ะพี่แบงค์มันต้องมากขึ้นนะหน้าตามันก็สำคัญถูกป่ะการขายของอ่ะ
อืม เออใช่ ใช่ใช่
เออเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าหน้าตาสำคัญยังไงสวัสดีครับผม
<chuckles>
อันนี้ก็คือพี่หนิงปกติเนี่ยพี่หนิงเขาจะต้องแบบมาถึงต้องวีนวีนวีนแต่อันนี้วีนไม่ได้ไงรถมารับแล้วนะครับนี่รถมารับแล้วนะครับสภ.หนองปิง เพราะว่าหน้าปังมากนี่อันนี้พี่หนิงนะครับเป็นเจ้าของร้านครับพี่หนิงก็จริงๆแล้วพี่หนิงเนี่ยหลายหน้าที่เลยเป็นทั้งคุณครูเป็นทั้งนักร้องนะครับแล้วก็นี่เลย
แม่ค้าด้วย
แม่ค้าด้วยนะครับร้านอยู่ตรง
หน้าสถานีรถไฟ
หน้าสถานีรถไฟเลยนะครับผมนี่อันนี้ให้ดูร้านนะครับร้านของเขานะครับมียำด้วยนะครับก็จะมีพวกยำต่างๆนะครับน้ำนี่ราคายี่สิบ สามสิบ ยี่สิบห้านะครับผลไม้เยอะแยะเลยน้ำลำไย นะครับมะพร้าวสตรอเบอรี่ครบเลยมาแล้วอ่ะอย่าตกใจถ้าเห็นหน้าแม่ค้าอย่าตกใจเพราะบางวันแต่งบางวันไม่แต่ง
น้ำมะพร้าว <laughs>
ส่วนใหญ่ไม่ได้แต่งค่ะ
อ้าวทำไมต้องรีบบอกเขาจะได้แบบอยากมาดูอ่ะคลิปนี้ก็แบบมาแกล้งพี่เขาด้วยนะครับผมเธอสวยทุกนาทีที่เคยสัมผัสหูบล็อกตาก็แน่นนะทุกคนแม่เฮ้ยแม่ค้าก็ต้องแต่งหน้าแบบนี้จริงนะเว้ย
เออ <chuckles>
ไม่จริง
ต้องแต่งไหมครับ ไม่จริงหรอมันหายากมากเลยครับที่มาถึงแล้วเนี่ยหน้าจะเป๊ะปังขนาดเนี้ยนี่แค่ขายน้ำนะทุกคนแล้วถ้าขายอื่นทำยังไง
ไม่ใช่ค่ะ มีภารกิจค่ะ
อ๋อวันนี้มีภารกิจเออฝากด้วยนะครับอีกหนึ่งร้านนะครับเริ่มต้นที่ยี่สิบห้าบาทนะครับเป็นผลไม้สดด้วยนะครับมีผลไม้สดด้วยนะแล้วก็เป็นพวกนมมงนมหมีนะครับมีหมดเลยนะครับผมมีกาแฟสดด้วยไหมครับในนี้
มีภารกิจ ใช่ค่ะ
มีกาแฟสดเป็นเครื่องด้วยใช่ไหมครับอ่ากาแฟสดเป็นเครื่องด้วยนะครับผมยังไงก็ฝากร้านพี่ไว้ด้วยนะครับสามารถมองเห็นได้ชัดๆเลยนะครับตรง
หน้าสถานีรถไฟนครสวรรค์
หน้า สถานีรถไฟเลยครับผมขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะน้องเจมส์
ทันแทนนี่นะครับก็เป็น สินค้านะครับในร้านของพี่หนิงนะครับที่เราซื้อกันมานะครับผมนี่ก็คือเป็นสลัดโลนะครับเนาะพี่แบงค์เนาะ
ใช่ครับ
สลัดโลเอาแล้วไหนน้ำจิ้มเขาทุกคนดูนี้ก่อนนะความผักเนาะความผักแล้วความสดนะดูแล้วแบบว่าเขาเขาห่อใหญ่มากนะทุกคนเดี๋ยวเจมให้ดูนี่ต่อหนึ่งชิ้นนะนี่
ใหญ่มาก
งงมาก
ใหญ่มาก
ไอ้หาหาน้ำจิ้มไม่เจอเด้อในกล่องอ่ะนี่เพิ่งจะเจอนี่ครับเป็นน้ำสลัดชิ้นใหญ่มากอ่ะตรงนี้ครับ อืม อืมอืมอร่อยมาก อ่า อืม อือหือ ไปตามร้านพี่หนิง หน้าสถานีรถไฟหนองปิง ไปลองกันได้ ขายทุกวัน รสอันเนี้ยซื้อรสดูดิ เยอะมาก แน่นกล่อง ไปลองครับ